สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเห็นไหมกล่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือว่าเป็นการสั่งซื้อของจาก Amazon นะคะ Amazon มีการเซลล์ค่ะ ดูโนอาหัวฟูมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพ่อแว่นเขาสั่งอะไรมาบ้างโอ้อะไร อันนี้เปเหรอ โอ้ เปสีขาว เป็นผ้าดิบหรือเปล่าเนาะ ผ้าอะไรเนาะ โอ้ เป็น เป็นเปล
แม่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแขวนกันนะคะ
ชื่อ
อ๋อกำลังหาอยู่เหรอ ตรงนั้นคืออะไร
อ๋อ ต้องเป็นรากไอ้เนี่ยเป็นไม้อ่ะ
เป็นไม้ อ๋อ เช็คแบบนั้นค่ะ เพื่อที่จะเจาะรูอืม
เนี่ยนะมีไม้ทั้งหมดอะ
โอ้แสดงว่าตรงนั้นไม้แผ่นใหญ่ อ๋อ
ออกออกก่อนใช่ไหมต้องจากนี้
อ๋อ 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 ตอนนี้พ่อแว่นกำลังจะหาว่าเหล็กอะค่ะอยู่ตรงไหน
แต่อันนี้ไม่ทำนะ อันนี้ไม่ทำมันก็ดูแล้ว
อ๋อหา
มาเนตนะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
หาว่าเหล็กอยู่ตรงไหน เราจะได้เจาะทำเป อ่าเดี๋ยวลองนั่งก่อนนะนะเดี๋ยวแม่ลองก่อน
ใช่นอนนอนฟัวฟัวทำได้ไหมนอนนอนไหม
โอ้ ฮะ
นอนได้ไหมตอนตัว
เดินได้เลย โอ้โ
โอ้โห
แม่ต้องมีต้องมีอันนี้
ห โอ้โหท่านเนี้ย
โอ้โ
อ๋อ
โอ้
ห
โหนอนแบบนี้เลย
นัวอย่าทำเลย
แล้วพ่อมันจะรับน้ำหนักพ่อได้เหรอ
ได้พ่อพ่อคนเดียวนะ
ลองไหม
นอกจากนอนนอกจากเข้าไปแม่กับนอกจากเข้าไป
ไม่ได้หรอก
มามานอนด้วยกันสิ
มาขึ้นมาก่อนพ่อผมไม่ต้องอ่า
อ่า
ดีไหมโอ้โหนอนดูทีวีกันตรงนี้เลย
อ่ะ
โอ้โห
ยายาทำมากๆกว่านี้ไม่ดีนะ
มันหนาวอย่างนี้อุ่นเลย
ใช่
โอเค ลองพ่อดีกว่า
ลองลองบอกไป
ตาตามันจะเสียวพ่อ
ไม่ได้
อ่ะลงก่อน
พ่อ ผอมไปหรือเปล่า
พ่อผอมไป
ได้เดี๋ยวเราพอไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเอาเอาไว้นี่ลองก่อนนะให้ให้พ่อแว่นลอง
ติดติดแล้ว ダメダメだやってダメ。
ว่าอย่า
ที่ไหนอ่ะ
พ่อแว่นเสียว โอ้โห
パパできないじゃんあれじゃ。
จะจะตกไหม
นอนได้
ได้ได้ไหม
ดูทีวีไม่ได้
ดูได้สินอนดีๆสิพ่อต้องไม่ใช่
ฮะ
พ่อต้องเอียงผ้าไอ้ฝั่งนู้นเอาไปเยอะๆหน่อยแล้วฝั่งนี้นอนเตี้ยๆ
แบบนี้เหรอ
เออ
อ๋อดีว่ะอ่า
แต่ว่าหนูอะดูทีวีได้แล้วพ่อไม่ได้ดูทีวี
สบายเลยเนาะ
อ่าสบายเดี๋ยวพอนอนที่นี่ได้
โอ้ถูกใจ Noa เลย เป็นไง Noa ชอบไหมคะ
สนุก
อือหือ มีเปลในบ้านแล้ว
อ่าเป็นบลังโก
เก็บถอดได้นะคะ อันเนี้ยถอดไปเกี่ยวข้างนู้นได้
โอเค
โอเค หรือว่าจะถอดเก็บเลยก็ได้แล้วแต่เรา เออ ก็สะดวกดี
ไม่ได้ได้ไหม
นวดใจหอห้ามเก็บ
ใช่ Noa บอกห้ามเก็บ
แต่พรุ่งนี้ก็เล่นอีก
เอาพรุ่งนี้ก็เล่นอีกเหรอคะ โอเค
โอเค
นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะโนอา
น้าแต่ ここに寝て。
นาสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนยัง
はいはいはい。
寝るなさ。
อ้าวอ้าวหงายหงาย
待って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 。はいはい。はい、じゃあ。よし、はい。
うん、パパと一緒に寝るのっていいよね。
よし、はい。
โอเค
ごらんごらんして。
え、ブラブラやるの
ああ。
ชอบเลย Noa โอเคนะโนอาสวัสดีก่อนลูก
でもね、
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ